ชีวิตคนเราครับ คนทุกคน ตัวท่านมีค่าอย่างมาก ท่านเชื่อไหมครับ เคยมีคนบอกว่า หน่วยงานองค์กรสังคมใดๆก็แล้วแต่ ถ้าเกิดว่า ฮาร์ดแวร์ดี ซอฟต์แวร์ดี peopleware ดีเนี่ย มันจะพัฒนาได้ง่าย มันจะหมุนวนยกระดับอย่างต่อเนื่อง แต่ทุกท่านครับ ทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์เนี่ย ถ้าเริ่มต้นจาก peopleware ที่ดี ทุกอย่างมันดีขึ้นหมดนะครับ peopleware ก็คือทรัพยากรบุคคล คนเนี่ยเป็นทรัพยากรที่ล้ำค่าและมีความสำคัญ เป็นตัวแปรสำคัญที่สุดในการทำให้ดี ในการพัฒนา ทุกคนสามารถไปจับจุดในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ได้นะครับ แต่ผมขอเริ่มนะครับ กราบสวัสดีครับ ผมชื่อดามธีรธรรมานุษย์ครับ รัก รักจริง จริงใจ และเริ่มอาชีพนะครับ รับจ้างทั่วไทยในเรื่องนี้แหละนะครับ มีอยู่สี่คำหลักๆ ที่ถ้าคนเราไปกระจ่างแล้วเนี่ย จะนำไปสู่การติดตั้งติดเครื่อง การพัฒนาตนเอง พัฒนาทีม นำไปสู่การพัฒนาทั้งปวงได้นะครับ แค่กระจ่างและไปทำจริง ยิ่งเล่นยิ่งเก่งในสี่คำนี้นะครับ สองคำแรกเนี่ยอยู่บรรทัดบน ก็คือเติมเต็มบวกบวก แล้วก็เขียนเว้นนะครับ เชี่ยวชาญบวกบวก อ่า ตอนนี้ยังไม่เข้าใจไม่เป็นไร เขียนไปก่อน เติมเต็มบวกบวก เชี่ยวชาญบวกบวก เขียนไปอีกครับ แก่นดีบวกบวก อ่ะ บรรทัดต่อมา แก่นดีบวกบวก อีกบรรทัดต่อมาครับ แผนดีบวกบวก เนี่ย เขียนแค่นี้นะครับ นี่ นี่คืออาชีพของผมเลยนะ ไม่ได้พูดเล่นนะครับ คนเราเนี่ยขอแค่จับจุดได้ จับจุดอะไรบางอย่างได้นะครับ แล้วไปอยู่กับมันนานๆหน่อย มันจะเข้าสู่กระบวนการของการอ่านขาดตีแตก แล้วมันจับจังหวะได้ คนคนหนึ่งเนี่ย เขาเริ่มไปจับจุดว่าเขาชอบเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งอะ สมมติว่าชอบกีตาร์ เขาไปเล่น เขาไปเข้าใจตีแตกอ่านขาดว่า โอ้โห นักกีตาร์เนี่ย คุณ คุณจะเรียนไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณเป็นนักกีตาร์ที่ชำนาญการ คุณมีอาชีพแบบเป็นหลักแน่นอน อ่ะ สม- สมมุตินะครับ มีคนตั้งใจเรียนก็ตั้งใจเรียนปกติ พร้อมที่จะไปเรียนมหาลัยและทำงานมีอาชีพ แต่เขามีกีตาร์เนี่ย ผมไม่ได้บอกให้คนไปเล่น เล่นตั้งใจเรียนแล้วไปเล่นกีตาร์นะครับ ไม่เกี่ยวกันนะครับ แต่นึกภาพเขาเล่นอยู่ทุกวันนะ เดี๋ยวเขาจะจับจังหวะการเล่นกีตาร์ได้ นี่แหละนะครับ จับจุดได้ ต้องไปถึงจุดที่จับจังหวะได้ คนเรานะครับ วิดีโอนี้เนี่ย นอก- นอกจากผมทำรับจ้างแล้วรับจ้างจริงๆ แล้วก็เอาไว้คุยกับลูกผม เพราะ เพราะผมรักลูกผมมาก ผมจะหาทางยังไงให้ลูกผมเนี่ย ไม่ไปติดอ่ะ ไม่ไปติดจอ ไม่ไปติดเกม ไม่ไปติดละคร ไม่ไปติดสมาร์ทโฟนอ่ะ เพราะว่าอะไรครับ มันตื่นตาตื่นใจ แต่ เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ สมองติดเกม สมองติดจอจนมันมีปัญหา คนติดยา อะไรพวกนี้ แต่การที่เขารู้คำสำคัญก็คือสี่คำนี้ แล้วเขาเข้าใจว่าจับจุด อ่านขาดตีให้แตกลุยให้ถึง ไปถึงจุดที่ชีวิตของเขาเนี่ย เขาจับจังหวะได้ดี ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งของเขา ก็ผมผมก็ เนี่ยวิดีโอหมายเลขเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่นะลูก เดี๋ยวหนูไปดูเสร็จมาคุยกับพ่อนะ เดี๋ยวพ่อจะฟังว่าหนูคุยอะไรบ้าง นั่นแหละนะครับ ประเด็นประเด็นอยู่อย่างนี้ อ่ะ เริ่มต้นตอนนี้เนี่ย ผมก็ยังมีงานทำนะครับ เป็นปกติของผม แต่ผมทำเรื่องนี้เป็นอาชีพเสริมจริงๆ สี่คำนี้แหละ แต่จับจุดจับจังหวะ พวกเราเห็นจุดสำคัญของมันแล้วนะครับ ประเด็นก็คือมันจะมีอยู่สองรอบใหญ่ๆ ในการเดินเข้ามาหาผม แล้วก็เริ่มเป็นอาชีพกัน สองรอบใหญ่ๆนะ แต่มันมีรอบย่อยต่อจากรอบสองอีกเยอะเลยแหละ จนกว่าจะไปถึงฝั่ง ซึ่งทุกครั้งก็ต้องมีค่าจ้าง รักจริงจริงใจนะครับ ไม่ได้พูดเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเฉลยให้ฟังว่ามันคืออะไร ประเด็นก็คือสองรอบแรกเนี่ย รอบที่หนึ่งครับ ไปลองเอง ไปลอง หยิบกระดาษปากกามาจด แล้วก็ ไปเข้าถึงความหมายของคำว่าเติมเต็มบวกบวก เชี่ยวชาญบวกบวก แก่นดีบวกบวก แผนดีบวกบวกเนี่ย ด้วยตนเอง ผมก็จะมานั่งรับฟัง เออ ไปเติมเต็มมาแล้วเป็นเป็นไงบ้างอ่ะผมก็มามานั่งรับฟัง เติมเต็มแล้วไปทำอะไรบ้างอ่ะผมก็จะแนะนำว่าบางอย่างมันต้องออกแบบกำหนดเองแล้วไปลงมือทำนะ เพราะว่าการออกแบบและกำหนดเองเนี่ย แล้วไปทำเองเนี่ย มันคือด้วยตัวเราอ่ะ มันคือ ปมที่ทรงพลังในในตัวเรานะครับ เพราะว่าปมนี้เนี่ยมันถูกจริงๆแล้วมีอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคนเลย มนุษย์มีปมนี้โดดเด่นมาก นึกเองออกแบบเองกำหนดเองแล้วไปทำเองเนี่ย ปมนี้แข็งแกร่งมาก แต่ด้วยยุคหลังเนี่ย พอเขามีสิ่งที่เรียกว่าระบบการศึกษาเข้ามาเนี่ย คนเรารอ รอที่จะมีคนบอกคนสอนมีคนพาทำนะครับ จนเคยชินจนปมนี้มันเริ่มฝ่อ แต่คนที่กำหนดเองออกแบบเองเลือกเองแล้วไปทำเองเนี่ย มันแข็งแกร่งมากๆ ถึงบอกว่าอาจจะไม่ใช่สีคำนี้ก็ได้ที่เป็นคำเด็ดนะครับ อาจจะเป็นคำอื่นของท่านก็ได้ ผมก็พร้อมที่จะเล่นนะครับ ถามว่าค่าจ้างเท่าไหร่ครับ ครั้งละอย่างน้อยเนี่ย สตางค์หนึ่งนะครับ จะบาทหนึ่งก็ได้จะล้านบาทก็ได้ ยินดีนะครับ ครั้งหนึ่งที่เข้ามาเนี่ย เข้ามาปุ๊บต้องมีเข้ามาแล้วสลึงสตางค์บาทหนึ่ง ส่วนค่าแรง ก็ตกลงกันไปตามเนื้อผ้านะครับ ผมเก็บไม่แพงหรอก หาเพื่อนเล่นนะครับ เพราะว่า มนุษย์เนี่ยเป็นทรัพยากรที่ล้ำค่าจริงๆ อ่ะ ผ่านรอบแรกนะครับ รับฟัง แล้วก็ลองต่อไปลองต่อ จากนั้นเนี่ย รอบต่อๆมาเราอาจจะแลกไลน์กันถูกไหมครับ รอบที่สองคืออะไรครับ มันมีอยู่สองกลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มที่หนึ่งก็คือ เลือกให้คมชัดชัดเจนให้ดี บวกบวกนะครับจากนั้นก็คือทำดี ไปสามารถไปรู้ดีทำดีรู้สึกดีอะไร ทำได้ดีบวกบวก สิ่งที่ความคมชัดในการทำได้เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน เพราะคุณสมบัติในการเลือกเนี่ยบางครั้งเราใช้ชีวิตโดยที่เราไม่ได้เลือก ชีวิตที่เลือกได้แบบคมๆเลือกได้แบบคล่องๆนะครับบางทีเรามีชีวิตแบบที่แบบ เราแค่เรียนแล้วไปกาข้อสอบเรียนแล้วไปกาข้อสอบเรียนแล้วไปกาข้อสอบรับฟังเรียนแล้วไปกาข้อสอบอันเนี้ย ไอประสบการณ์แบบนี้ซ้ำๆเนี่ยมันก็จะแข็งแกร่งในการฟังเรียนแล้วไปกาข้อสอบแต่มันไม่แข็งแกร่งในการ เข้าใจเลือก แล้วไปทำจนมันแบบ ตีให้แตกอ่านขาดแล้วจับจุดจับจังหวะได้ดียิ่งขึ้นชีวิตเราไม่ได้ผ่านประสบการณ์นั้นตรงนั้นก็เคยอ่อนแอมันเหมือนกับคนที่แบบ ไม่ค่อยเดินอ่ะ จนกล้ามเนื้อขาไม่แข็งแรงแค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีอะไร นี่คือรอบที่สอง ทั้งหมดเนี่ยคืออะไรครับอ่ะวันนี้คือผมพูดปากเปล่าใช่ไหมครับ ไม่ใช่ซะทีเดียว เพราะว่าวิดีโอนี้คือวิดีโอหมายเลขเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ สามารถนะครับพวกเราสามารถที่จะหยิบกระดาษปากกาผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์ไม่ใช่นักพูด ฟังเฉยๆไม่เข้าใจหรอกแต่ถ้าหยิบกระดาษปากกามามาเข้าใจมาเติมเต็มมันอย่างเช่น เติมเต็มคืออะไรอ๋อคนเราเนี่ยมีความอยากความต้องการ การที่เราไปใส่ใจมันหน่อยถามตัวเองว่าเราอยากเราต้องการอะไรจริงๆกลั่นกรองหน่อยจนกลายเป็นความใฝ่ฝันเป็นเป้าหมาย ทีมงานหน่วยงานมามีเป้าหมายร่วมกันมีแผนร่วมกัน มีความมุ่งหมายร่วมกันไปถึงพลังความมุ่งหมายเนี่ย แล้วเรามาปักหมุดกลุยทางลงรายละเอียดสู่เป้าหมายคือมีจุดเริ่มต้นนะทุกท่านครับ คำพูดเหล่านั้นเนี่ย สามารถไปเติมเต็มได้เอง จากวิดีโอหมายเลขต่างๆอย่างเช่น อ่ะอย่างลูกผมเนี่ยผมพาไปเที่ยวไปดูหนังเมื่อวานวันหยุด เขาก็ชวนเขาก็จะไปเล่นของเล่นอ่ะ ดูหนังเขาดูหลายเรื่องแล้วสนุกละเขาจะไปเล่นของเล่นต่อผมบอกว่าหนูต้องเก็บเงินเองด้วยด้วยลูก ซึ่งการเก็บเงินเองเนี่ยคนจะเก็บเงินเองต้องเติมเต็มได้ อ่ะเขาต้องไปหาเงินได้ก่อนจะหาเงินเขาต้องมีฝีมือก่อนจะมีฝีมือเขาต้องเลือกก่อนจะเลือกเขาต้องรู้ข้อมูลเขาต้องเปิดโทรศัพท์ดูว่าคนเรามีอาชีพอะไรบ้าง เราควรจะไปฝึกทักษะฝีมืออะไรบ้างอ่ะเปิดวิดีโอดูเขามีมือถือนี่ถูกไหมครับ เฮ้ย เราต้องตั้งใจเรียนนะจะได้รู้ข้อมูลจะได้เลือกแล้วมาพัฒนาทักษะฝีมือพัฒนาโอกาส เราจะได้มีเงินเยอะๆเราจะไปได้ไปเล่นเครื่องเล่นไปเล่นเกมที่อยู่ในห้างได้เอออย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าเติมเต็มนะครับส่วนเชี่ยวชาญก็คือทุกคนรู้ วันแรกที่ไปเตะตะกร้อเตะฟุตบอลไม่เก่งหรอกอะไรประมาณนี้นะครับนี่แหละ นี่คือรอบที่หนึ่งยกตัวอย่างรอบที่หนึ่งหลังจากที่ผมฟังแล้วก็จะมาคุยกันส่วนแก่นดีบวกๆคืออะไรเคยเห็นไหมครับคนที่ มีปัญหาชีวิตจากการที่บริหารจัดการชีวิตของตนเองไม่ดี บริหารจัดการร่างจัดการร่างกายและจิตใจ ห้องนอนบ้านของตนเองไม่ดี บางทีมันเป็นปัญหานะครับ ดีจากแก่นก็คือดีดีจากจิตใจ ดีจากความรู้สึก ดีจากใกล้ตัว พลังสติปัญญาหาญกล้า ฉลาดท้าทายตนเอง ฉลาดโฟกัส จัดระเบียบวางระบบ จ่ายเวลาให้กับการโฟกัส จัดระเบียบวางระบบ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือลักษณะของรอบที่หนึ่ง ผมก็จะให้ไปทำอย่างลักษณะของรอบที่สองเนี่ย โอ้โห คนเราครับ เคยมีคนมาบอกว่า ลูกฉันไม่เก่งเลยทำไมมันไม่เก่งเลย ผมไม่อยากใช้อีกคำหนึ่งครับ ผมบอกแล้วว่า อย่าไปบอกว่าเด็กเขาเรียนวิชานั้นได้ศูนย์แล้วเขาไม่เก่งไม่ใช่ มันมีอยู่ห้าขั้น หนึ่งสนใจ สอง แค่ลอง สาม มือสมัครเล่น สี่ มืออาชีพ ห้า ฉลาดสร้างมีการมีใจรักทุกท่านครับ ใครคนไหนก็แล้วแต่ไปถึงจุดที่เป็นมืออาชีพ แล้วไม่ได้แค่เครียดอย่างเดียว ไม่ใช่แค่มุ่งมั่นอย่างเดียว แต่ฉลาดสร้างการมีใจรักในสิ่งนั้น เขาก็จะเป็นเซียนและเชี่ยวชาญในสิ่งนั้นอย่างแน่นอน ที่เขาไม่เก่งบางทีไม่ใช่ว่าอะไร เขาแค่ยังไม่สนใจไม่ใส่ใจอ้าวพูดตรงๆอ่ะ ยุคนี้และยุคต่อไปเนี่ย เด็กเนี่ยอยู่กับจออยู่กับสมาร์ทโฟน อยู่กับเกม อยู่กับละคร อยู่กับซีรีส์ซึ่งมันมีสีสันโดดเด่นมันมีความน่าตื่นเต้นเนี่ย พลังความสนใจใส่ใจเขาจะไม่สนใจใส่ใจ เรียนในห้องเรียนหรือเรียนในกระดานเรียนในกระดาษแบบเดิมๆโอ้โห เราจะทำยังไงล่ะครับอ้าวผมรักจริงจริงใจ แล้วก็รับจ้างทั่วไทยจริงๆนะครับในวันนี้เนี่ยผมอาจจะยังมีแค่วิดีโอซึ่งทุกคนสามารถไปดูได้นำมาเติมเต็มได้แต่ในวันข้างหน้าผมจะล้อมรั้ว มีทีมครูมีทีมงานมีแบบอย่างของการทำงานและใช้ชีวิตที่ดีแบบของคนที่กระจ่างในสี่คำนี้คือเป็นกิจการจริงๆนะครับจะทำเป็นกิจการจริงๆถึงได้มาบอกต่อไว้ในวิดีโอนี้นะครับบอกไว้นะครับ กราบขอร้องนะครับบางคนบอกว่าเอ้ยมันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรทุกท่านครับ ผมไม่รู้มาก่อนผมก็ลองผิดลองถูกผมไม่ใช่คนดีด้วยอ่ะผมพูดง่ายๆอย่างนี้แหละ เคยมีครั้งหนึ่งผมเรียนระดับมหาวิทยาลัย เพิ่งเข้าไปในในระดับนั้นเนี่ย ได้แค่ไม่กี่เดือน รุ่นพี่ที่ดูแลมาเป็นพี่เลี้ยงอะไรพวกนี้เขาก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเขียนว่าเพื่อนแต่ละคนเป็นยังไงอ่ะ มีคนเขียนผมว่าเจ้าเล่ห์เนี่ยหลายคนมากๆจนเริ่มมีคนเกลียดผมจากคำว่าเจ้าเล่ห์นี่แหละ นะครับแต่ในชีวิตจริงเวลาที่คนสัมผัสกับผมนานๆเนี่ยเขาจะบอกว่าผมซื่อ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าผมอาจจะไม่ใช่คนดีก็ได้ แต่คำว่าไม่ใช่คนดีเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะไม่ใช่คนดีแต่เขาอยากอยากจะดีเขาจ้องจะดีมาโดยตลอดแล้วถามว่าอะไรคือหลักฐานว่าผมจ้องจะดีมาโดยตลอดหรือผมดีหรือไม่ไม่ดีเนี่ยทุกท่านครับ ไปดูในวิดีโอได้ จากวิดีโอหมายเลขวิดีโอนี้คือเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่แต่มีวิดีโอก่อนหน้านั้นเยอะมาก ผมพยายามมาโดยตลอด ซึ่งมันไม่ใช่แค่แค่ความพยายามความ คลั่งไคล้ความหมกมุ่น การที่เราไป ไป เป็นเนื้อเดียวกับมันมันไม่ใช่แค่นั้น มันแปลแปลว่าอย่างนี้ครับผมไม่ใช่คนดีเนี่ยผมผ่านการเรียนรู้ชีวิตเนี่ย มานานแล้วบางทีผ่านการเรียนรู้ชีวิตจากความผิดพลาดเนี่ย จากวิบากกรรมเนี่ยมานับชาติไม่ถ้วน ชาตินี้ก็เยอะแล้ว ผมรู้แล้วครับ ในจังหวะที่คนเราเนี่ย ไม่จริงใจต่อกันเนี่ย ในจังหวะที่คนเราไม่ไปถึง ไม่ติดเครื่องได้ไม่รู้จุดสำคัญขาดความคมชัดขาดความเข้มแข็งไม่สามารถพึ่งตนพึ่งกันได้เนี่ยโอ้โหมันมันไม่ดีเลยผมบอกอย่างนี้แหละนะครับแต่การที่เราไป เข้าจุด ไปจับจุดไปอ่านให้ขาดไปตีให้แตกจนถึงขั้นที่เราจับจังหวะได้ มันติดตั้งติดเครื่องสำเร็จ มันไปต่อได้จริงๆทุกท่านครับ กิจการนี้เนี่ยยังไงผมก็ทำเพราะว่าอะไรมันคือโอกาสครับให้ผมพูดตรงๆอย่างนี้แหละมันคือโอกาสของโลกใบนี้ ผมพูดตรงๆอีกทุกวันนี้เนี่ยทรัพยากรของมนุษย์มีความเสี่ยง มีความเสี่ยงจากอะไรบ้าง บรรยากาศสภาพแวดล้อม มลพิษที่คนเราอยากรวยเนาะก็เข้าถึงทรัพยากรอย่างมาก เกิดขยะเกิดมลพิษอะไรมากมายนะครับเนี่ยนะครับต่อมาคืออะไรครับ สื่อสื่อเนี่ยผมเรียกคำว่าสงครามจิตวิทยามวลชน นะครับแต่ไม่ใช่สงครามซะทีเดียวบางทีเขาอยากขายของอ่ะ เขาก็มีเขาเรียกว่าตีโอบตีอ้อมนะครับ ผ่านสื่อนี่แหละ นะครับแค่นั้นเนี่ย เนี่ย จากบรรยากาศและสภาพแวดล้อมไม่ได้เอื้อกับคนนะ สื่อต่างๆเนี่ย เขาไม่ได้เอาเงินมาให้เรานะเขาไม่ได้ให้เราฝึกทักษะฝีมือเพื่อมีความรู้ความสามารถนะครับ เขาอยากได้เงินจากกระเป๋าเรานะโอเคไหมครับเขาอยากได้เสียงเรานะ เขาอยากให้เราติดตามชื่นชมเขานะถูกต้องไหมโอเคไหมครับต่อไปครับ การเกิดขึ้นของมนุษย์อ่ะอย่างการเกิดขึ้นขึ้นของมนุษย์เนี่ย พ่อแม่ที่ดีเข้าใจหลัก วิทยาการจิตวิทยาศิลปะจักระเครื่องมือกลไกหลอมรวมเข้ามาจนเป็นกายใจที่มีคุณภาพจนสามารถพึ่งตนพึ่งกันได้ดีอยู่ในชีวิตที่ดีอ่ะชายหญิงมาเจอกัน ไม่จับมือกันง่ายๆไม่เป็นทาสแรงขับทางเพศไม่เป็นทาสฮอร์โมนแต่ เข้าอกเข้าใจชีวิตเข้าใจที่ที่ผมกล่าวมาแล้วเนี่ย แล้วมาคุยกันแบบดีๆ จะร่วมเพศกันเปลี่ยนเป็นการร่วมรักหลอมรวมแบบดีๆ ฉลาด จังหวะที่เกิดการปฏิสนธิเนี่ยคือความตั้งใจคือความเต็มใจคือระดับพลังงานชีวิตอะที่ดีนะครับก่อเกิดชีวิตแรกที่ดีเกิดการดูแลในครรภ์ที่ดีเกิดการดูแลตามวัยที่ดีโอ้โหนี่คือชีวิตที่ดีไล่ไปตามลำดับนะครับผ่านกิจกรรมมีการเล่นมีการอะไรอย่างเหมาะสมแต่ คู่รักที่มาเจอกันแบบไม่มีคุณภาพ การปฏิสนธิการร่วมรักที่ไม่มีคุณภาพ การดูแลในครรภ์การดูแลตามวัยที่ไม่มีคุณภาพทุกท่านครับ ทรัพยากรมนุษย์ ผมทำเป็นกิจการ ในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์จากจุดพื้นฐาน แล้วไล่ต่อไปตามลำดับแต่มันกระจ่างในสี่คำ เติมเต็มบวกบวกบวกเชี่ยวชาญบวกบวกแก่นดีบวกบวก แผนดีบวกบวก ทำเป็นกิจการที่ดียิ่งขึ้นอย่างคนเรามาอยู่ในชุมชนหน่วยงานสังคมต่างคนต่างไม่คุยกันอ่ะ ทุกคนต่างมีหน้าที่ มีหน้าที่ที่ต้องเชื่อมโยงกันเป็นกลไกเป็นระบบเป็นกระบวนการในการทำงานแต่ไม่มาคุยกัน ทีมไม่ชัดเจน ผังแผนงานไม่ชัดเจน เกิดอะไรขึ้นแต่ทีมงานที่มาคุยกันจนเคลียร์หน้าที่เคลียร์การเชื่อมโยงหน้าที่เคลียร์กลไกระบบกระบวนการดีแล้วนะครับ เกิดทีมดี ผังดีทีมงานดีผังผังงานดีจากนั้นเนี่ยทำงานไประยะหนึ่ง เกิด ทีมพัฒนาผังพัฒนา ทีมพัฒนาผังพัฒนาทีมงานผังงานทำงานด้วยรู้หน้าที่รู้หน้าที่ที่เชื่อมโยงกระบวนการกระบวนการกลไกดีแล้วเกิด ทีมพิเศษผังพิเศษโอ้โหหน่วยงานนั้นจะเจริญอย่างมากแต่ปัญหาคืออะไรครับ คนไม่คุยกันโอ้โหเห็นไหมครับ ปัญหาจากบรรยากาศสภาพแวดล้อมปัญหาจากสื่อที่เขาต้องการอะไรบางอย่างจากเราอ่ะเขาทำมาเป็นอย่างดีด้วยหลักจิตวิทยา ทั้งปวง ทั้งโดยตรงและโดยอ้อม การที่เรากันเองเนี่ย มีลักษณะของการตวนฉีกออกไปเป็นต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำขาดความเข้มแข็งขาดความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียว ขาดประสิทธิภาพท่านเล็งเห็นไหมครับจากนั้นครับ ลูกหลานของเรา เคยได้ยินคำนี้ไหมครับสมองติดเกมสมองติดยา ติดพฤติกรรมที่มันไม่ holistic อะ ที่มันไม่ครบวงจรอะ ผมผมเรียกพฤติกรรมนะครับพฤติกรรมที่ดีนะพฤติกรรมที่ดีกิจกรรมที่ดีประสบการณ์ที่ดีว่า เชิงรุกและเชิงลึกเชิงรุกก็คือเราไปกำหนดเอง งอกงามอะไรบางอย่างขึ้นมาเองถึงบอกว่าเนี่ยเป็นสองขั้น ในอนาคตผมก็จะใช้เครื่องมือกลไก ในการดำเนินกิจการนี้เป็นอย่างดี รองรับ สภาพความเป็นจริงของโลก ที่สอบผ่าน คนที่มุ่งมั่นตั้งใจ เล็งให้เห็น จินตนาการให้ถึง มองให้ขาดนะครับ เกิดเขาเรียกอะไร ความมุ่งมั่น นำไปสู่ความเชื่อมั่น นำไปสู่ศรัทธาที่ดี เนี่ย จากสภาพเป็นจริงเนี่ย เราอ่านให้ขาด เราจับจุดให้ได้ เราไปถึงจุดที่กำหนด กำหนดได้ว่าเราจะไปตรงนี้แหละนะครับ มุ่งมั่นที่จะไปนะครับ จนไปถึงจุดที่มันเป็นเป้าหมาย เป็นศรัทธาของเรานะครับ ซึ่งนั่นแหละคือการอ่านให้ขาดตีให้แตก จับจุดจับจังหวะให้ได้ คนเราครับ ทุกวันนี้ผมไม่บ้า ไม่ว่าใครเลยนะครับ แต่สนหรือไม่สน ลองหรือยังนะครับ สมัครมาเล่นหรือยัง ไปถึงจุดเป็นมืออาชีพแล้วเหรอ ฉลาดเติมจิตวิทยาที่ดีทั้งปวง สร้างการมีใจรัก โอ้โห ทั้งหมดครับ จะเป็นสถานีอย่างชัดเจน งานเป็นงาน เรียนเป็นเรียน เล่นเป็นเล่น ยกระดับเป็นยกระดับ แต่แต่ทั้งหมดไปยันน้อยนะครับ เอาแค่นี้แหละนะครับ ด้วยความรัก ด้วยความจริงใจนะครับ รักจริงจริงใจ และรับจ้างจริงๆ คนเราไม่ได้เก่งไปทุกเรื่องนะครับ สิ่งที่ผมขอร้องทุกคนทุกวันนี้คืออะไรครับ อย่าด่าผมเลย เพราะว่าอะไรครับ ปัญหาในสังคมโลกใบนี้ มันก็สะท้อนออกมา ผ่านรูปแบบวิถีชีวิตของเราร่วมกันทั้งหมดนั่นแหละ เราเหมือนอยู่ท่ามกลางปัญหา เหมือนเหมือนมันเปรียบเทียบเหมือนคนที่อยู่ท่ามกลางกองไฟ ยังไงมันก็ร้อน แต่เราจะออกจากมันหรือยัง นี่คือทางหนึ่ง คือเครื่องมือหนึ่งในการออก ถ้าผมขอร้องคนที่ผมรักได้ ขอร้องท่านนั่นแหละ กรุณาบอกต่อแนะนำวิดีโอนี้ผมหน่อย ส่งเสริมอาชีพให้เด็กชายดามหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ